สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอก สำลีมาฟังนะสำลียังจำได้ไหม ปีนั้นน่ะสำลีว่าจะทำนาให้ยาย แบ่งข้าวกัน เพราะว่าสำลีไปทำนาคนอื่นแล้วสำลีจิกข้าวเขาขโมยข้าวเขาไงทีละ2 กระสอบทีละ3 กระสอบบ้าง เขาจับได้เขาไม่ให้ทำ แต่เขาไม่ทะเลาะไม่บอกสำลีโดยตรงนะ เขาก็จะบอกว่าปีนี้เดี๋ยวจะให้ลูกคนนี้ทำเดี๋ยวจะให้ญาติคนนี้คนนี้ทำเขาไล่ทางอ้อมน่ะเข้าใจไหมเขาไล่แบบมีมารยาทน่ะ ยายรู้อยู่เต็มอก ยายก็เลยให้ไปทำนาให้กิน แต่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เลยมี มึงเลยไม่ได้ทำ แล้วก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีอ่ะ มึงคงรู้นะว่าวันนั้นน่ะเขาพูดว่ายังไงในห้องนั้น เขาไม่ได้ให้มึงคนเดียว เขาวุ่นวายกับการ สอบปากคำนู่นนี่นั่นเขาไม่ให้ยุ่งยาก เขาให้คำนวณเลยว่า ครอบครัวจะกินคนละกี่กระสอบ พวกมึงก็คิดคิดคิด ไม่เกินคนละเท่านั้นเท่านี้กระสอบ ให้มาแบ่งกันกับยายอ่ะ พอเสร็จแล้ว การทำนามันก็ มึงก็บอกว่าไม่ต้องทำเดี๋ยวจะมีคนเอาข้าวมาให้ แต่ตากับยายอ่ะ ไม่ได้สอบปากคำบ่อย ก็ว่างก็เสียดายพื้นที่นา ตากับยายก็ทำนาดำนา แล้วมึงบอกว่าอีกระตวยเห็นไหมอีกระตวยกับผัวมันทำไงทำอะไรอยู่ไหนไม่เห็น มึงจำไว้มึงดูแหกตาดู ผัวอีกระตวยจ้างหลาน เพราะยายให้เงินไปจ้างหลาน จ้างคนมาไถแล้วก็คาดนาไม่ใช่ผัวมึงนะสำลี ทั้งสูบน้ำไถแล้วก็คาด ตั้งแต่ปี63ตั้งแต่ปีเกิดเรื่อง ยันปีที่ผ่านมาผัวกูก็ยังไปคาดนาไถนาอยู่ ไถนาแล้วก็คาดนาให้ตาทุกปีกูบอกเลยว่าทุกปี ทั้งสูบน้ำ ปีแรก มึงก็ไปสร้างภาพ มึงไม่ได้ไปทำนาดำนาหรอก ไอ้ที่มึงพูดน่ะ มึงไม่ได้ไปดำนาเลย มึงเห็นเขาไปดำนาเขามึงหาว่าเขาสร้างภาพ นักข่าวเขาก็อยากได้ภาพที่มึง โอ้โหยังรู้จักบุญคุณไปทำนาเขาก็อยากได้ภาพตรงนั้น เขาก็ให้มึงไปทำมึงก็ไปทำให้เขาเสแสร้งไงแกล้งอ่ะตอแหลอ่ะ มึงก็ไปถอนกล้าดำนาให้เขา ตามที่เขาอยากได้กี่นาทีนาทีหนึ่ง2 นาทีให้พอให้มันเป็นภาพที่สวยงาม แล้วให้ฝั่งนั้นเขาแบบโอ้โห พ่อแม่ดำนาทำนาก็ไม่มาช่วย ไปดำนาให้คนอื่น นี่ไงสิ่งที่มึงอยากเห็นมึงอยากรับรู้มึงอยากได้ยินว่าโอ้โหทับถมเขาฝั่งนู้นไง แล้วไอ้คำว่า FC ให้ข้าว มึงบอกว่า เขาเรียกมึงไป รับรู้เหรอเปล่านะสำลี ไปด้วยกันวันนั้นน่ะทั้งหมดน่ะ5 คน 5 คนนะสำลี ได้ยินทุกคน มึงอย่าตอแหลให้มาก แล้วตากับยายก็ทำนา โดยที่ผัวอีกระต่วยนี่แหละไถนาคาดนาให้ จ้างชาวบ้านกวนบุญมาดำ ก็รถไอ้ไหลไงไปรับ คนงานมาดำนา มึงก็ทำได้แค่สร้างภาพ ตรงนั้นเฉยๆไม่มี มึงบอกว่าผัวมึงเป็นคนไถนาคาดนาให้โอ้โห ถ้าติดตามจริงๆนะผัวมึงไม่อยู่บ้านมึงกับผัวมึงไม่อยู่บ้านสักวันมึงบอกว่ามึงไม่มีแรงจะทำนามันอยู่ในอาการเสียอกเสียใจ ตอแหลมากเลยมึงไปแดกเบียร์ค่ะ มึงวิ่งเล่นไปกับนักข่าวไปแดกเบียร์ ห้วยหวดบ้างที่ไหนล่ะมึงไปอ่ะ ตอแหลมึงพูดความจริงซะบ้างชีวิตมึงจะได้มีความสุขมึงไม่ต้องคิดกังวลว่าพรุ่งนี้กูจะโกหกอะไร แล้วมึงบอกว่ายายได้ข้าวพอตอนเก็บเกี่ยวยายได้ข้าวเยอะ พอดีเขาก็เอาข้าวมาส่งให้มึง มึงบอกว่ายายได้ข้าวเยอะแล้วงั้นไม่ต้องเอามันไม่ใช่ มึงไม่ได้พูดในตอนนั้น เขาเอาข้าวมาส่ง มึงไม่ได้พูดเลย เดี๋ยวค่อยแบ่งกันนะมึงบอกอะ เดี๋ยวเอาขึ้นไปไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยแบ่ง เดี๋ยวค่อยแบ่งกันเดี๋ยวค่อยแบ่งให้ แต่สุดท้ายยายขอกินแค่กระสอบเดียวมึงก็เอาลงไว้นั่นกระสอบเดียวแต่มึงมาบ่นกับกูอยู่บ้านเนี่ย บ่นมึงบอกว่ายายอยากได้ข้าว แค่นี้ก็อยากได้ข้าวของมึงข้าวของมึง อะไรวะกูก็งงว่าตอนคุยกันอยู่ในห้องนั้น เขาบอกว่า ไม่ให้ยายทำข้าวไม่ให้ทำนาแล้ว ปีนี้จะกินคนละกี่กระสอบเขาจะเฉลี่ยมาให้ เขาไม่ได้บอกนะว่าให้มึงคนเดียว เขาไม่ได้บอกว่าเขาให้มึงคนเดียว และอย่ามโนช่วงนั้นมึงยังไม่มี FC ให้เยอะขนาดนั้นค่ะอีตอแหล มึงบอกว่าเขาบอกให้ เขาบอกมึงคนเดียวโถไปกัน5 คนตอแหล แล้วอีกอย่างหนึ่งนะมึงบอกว่าข้าวมึงเท่าไหร่นะ27 กระสอบกินได้รอบปีเหรอถ้าเป็นข้าวสารกูจะไม่ว่าเลยนะสำลี อันนี้มันเป็นข้าวเปลือก ข้าวเปลือกสีได้เนี่ย1 กระสอบเนี่ยสีได้ ประมาณ10 กว่าโล10 กว่ากิโล แล้วมึงกินรอบปีเหรอ ตลกว่า ตลกแบบหน้าด้านๆเลยตอนเช้ากูจะบอกให้นะตอนเช้ามึงลงไปซื้อกับข้าวมึงก็รอกินข้าวกับยาย อย่างมากก็มีแค่ผัวมึงที่กินข้าวที่บ้าน แล้วตอนเย็นมึงก็ลงไปซื้อกับข้าวเผลอๆอ่ะผัวมึงก็ไปกินข้าวกับยาย ลดไปและภาระ ข้าว ถ้ามึงไม่เชื่อกูอ่ะ ถ้าหาว่ากูตอแหลมึงขึ้นไปสาบานไหม สาบานบนถ้ำผาแอกอ่ะ ถ้ามึงไม่เชื่อที่กูพูดถ้ามึงหาว่ากูตอแหล มึงบอกว่ามึงไม่ได้กินข้าวยาย แต่มึงกินข้าวยายไง อีสำลีอีตอแหล ข้าว27 กระสอบมันไม่ถึงหรอกมันกินไม่ถึงหรอกรอบปีอ่ะมันไม่พอ ให้กูชั่งให้ดูไหมข้าว1 กระสอบอ่ะ สีออกมาแล้วมันได้กี่กิโลเอามาหาร3อ่ะครอบครัวมึงมี3 คนน่ะ ขนาดของกูอ่ะ40ยังไม่พอเลย กูก็3 คนมึงก็3 คน ถ้าใครทำนานะถ้าใครทำนาเก็บไว้กินเนี่ยจะรู้เลยว่าข้าว1 ปีเนี่ยกินกี่กระสอบอะ แล้วที่สำคัญนะไม่ใช่ข้าวกข6มันเป็นข้าวเหนียวเม็ดยาวหรือเม็ดสั้นเนี่ยแหละมันเป็นข้าวดอ เวลาหุงอ่ะเวลาแช่น้ำแล้วเอาไปนึ่งอ่ะ มันจะไม่ขึ้นมันจะไม่ได้เยอะเหมือนข้าวกข อย่าตอแหลมึงไปกินข้าวยายทุกปี แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ปอบอีเหลืองมึงว่าหาว่าวัวไอ้ไหลตายแล้ว เป็นกาลกินีเหรอ ลูกนอกไส้มึงอ่ะมึงอันเนี้ย มึงทับถมลูกมึงเหรอมึงทับถมลูกนอกไส้มึงเหรอ เพราะคำว่ากาลากินีเนี่ย วัวอีสำลีก็ตายนะ วัวอีสำลีก็ตายเสือกไปกินมันชาวบ้านเขาด้วยนะมันตายอ่ะ ตายจนท้องอืดท้องเยอะมัน แล้วค่อยไปเจอเพราะว่าไม่ได้สนใจ มัวแต่ไปหลั่นล้า วัวอีสำลีก็ตาย ลูกอีสำลีก็ตายแล้วโดน แล้ววัวอีสำลีอีกตัวก็ ลูกที่มันไอ้วัวตัวที่มันตายตัวแรกมันเป็นแม่ลูกอ่อน แล้วเอาไปเลี้ยง ให้เพื่อนมันเอาไปเลี้ยง มันไม่เลี้ยงเองหรอก มันไม่มีปัญญา ไม่ดูแลไม่รู้จัก เอานะถ้านับว่าไอ้ไหลเป็นตัวกาลากินีนะปอบอีเหลือง วัวอีสำลีก็ตายตายแบบแม่ลูกอ่ะแม่มันตายเหลือลูกมัน แล้วลูกอีสำลีก็ตาย แล้วลูกวัวที่แม่มันตายรถก็ชน แล้วอีสำลีก็ขาย ให้ใครขายให้ไอ้ไหลไง ที่บอกว่าไอ้ไหลขายวัวแล้วพอมันไม่มีงวดรถมันก็ขายวัว งั้นอีสำลีล่ะ อีสำลีไม่มีงวดรถเหรอ มันถึงขาย ถ้านับว่าเป็นตัวกาลากินีนะ ลูกมึงเยอะนะอยู่ดีๆลูกก็ตาย โดนด่าก็โดนด่า อันเนี้ยนับเป็นตัวกาลากินีได้ไหมปอบอีเหลือง ได้ไหม มึงหาว่าไอ้ไหลเป็นตัวกาลากินี ทำเกษตรมึงก็หาว่า เป็น เกษตรกรชั้นต่ำเหรอ มึงเอาอะไรมาเปรียบเทียบตัดสินเอา วุฒิภาวะของมึงเหรอ ความคิดของมึงเหรอ หรือว่าของลูกมึง แล้วมึงบอกว่า อีสำลีไม่เคยด่าพ่อด่าแม่ กูก็พูดอยู่นี่ไงกูพูดตลอดว่าอีสำลีมันไม่พูดเอง อีสำลีมันไม่พูดเองมันให้มึงพูดไงเห็นไหม วันที่ยายขึ้นมา อีสำลีมันก็ไม่พูดในไลฟ์เอง แต่มันเล่า มึงบอกว่าอะไรนะพูดให้มันดูดีอ่ะ อีสำลีไปปรับทุกข์กับมึงแล้วมึงก็ด่ายายซะยับเลยด่าโคตรเง่าด่ายายด่าตาด่าญาติพี่น้องด่าโคตรตระกูล อีสำลีไม่ได้พูดเลยเห็นไหมอีสำลีไม่ได้ด่าเลยแต่ต้นเหตุมันมาจากอีสำลีไง เนี่ยแหละที่กูอยากจะพูด ตอแหลว่าเรื่องข้าวอ่ะ มึงกินข้าวยายทั้งปีเลยปีนั้นอ่ะข้าวมึงมีแค่27กระสอบอ่ะ มึงกลัวมันไม่รอบปี ใครทักท้วงมึงก็ไม่ฟังมึงก็หาว่าโอ๊ะ เนี่ยฉันกินข้าวไม่เยอะฉันกินข้าวไม่เยอะ มึงไปคำนวณนะข้าวกระสอบหนึ่งอ่ะเอามาชั่งอ่ะถ้าสีแล้วอ่ะมันจะได้กี่กิโล แล้วหาร3หมาข้าวอ่ะ กินข้าวกี่คาบ เช้ากลางวันเย็น ถ้าคนในกรุงเทพกูจะไม่ว่าเลย เพราะไปกินข้าวจานบ้างข้าว โรงงานบ้าง ข้าวข้างนอก แต่เนี่ยมึงทำสวนทำเกษตร มึงกินข้าวใช้แรงเยอะต้องกินข้าวเยอะ มึงไม่ต้องโลกสวย เข้าใจไหมเรื่องข้าวมันไม่ใช่ว่า ทุกคนไม่ได้ยินไม่ใช่ว่าเขานัดมึงไปคนเดียว ได้ยินหลายคนข้าวนั้นเขาให้มาแบ่งกัน ให้ยายกับมึงอ่ะ และมึงไม่ต้องไปพูดว่าฉันไม่มีแรงทำจะให้มีแรงยังไง เกิดดราม่าเกิดลูกเสียไม่มีกำลังใจไม่ เสียใจโศกเศร้าเสียใจอ่ะมึงโศกเศร้าเสียใจอยู่ อีตอแหล มึงไปแดกเบียร์ แล้วมึงแอบชอบเด็กนักข่าวอ่ะ มึงแอบชอบเขา ช่องอื่นไปถ่ายเขามึงไม่ได้ให้ถ่ายนะ มีช่องเดียวที่ได้ถ่าย มันไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่ามึง เขาเคารพมึงหรอกมึงชอบเขามึงรักเขาอ่ะ มึงแอบชอบเขาตั้งแต่นู่นแหละเขาอยากได้อะไรอยากได้ข่าวอะไร มึงให้เขาหมด เพราะมึงชอบเขา กูจะบอกให้ มันไม่ใช่ว่าไม่มีใครสังเกตหรอกแม้แต่นักข่าวด้วยกันเขายังพูด